เฮ้ยโฟกสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยแทน
เจอกันนะ มา โอ้ยมึงเล่น Free Fire แต่เช้าเลยเหรอ
ใช่เพื่อนมานี่มาเล่นด้วยกันเร็ว
โอ้มา
มา เข้าให้ด่วน เข้าเลยเข้าเลย
แล้วใครตั้งตี้อ่ะ
เดี๋ยวไอ้บอสตั้งแล้วกัน มาเข้ามาเข้ามา
ด่วนด่วน
เข้าแล้วใช่ไหมเข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้ว
แล้วกันนะเพื่อน
ต้องเล่นดีๆเลย
พวกมึงไม่ไปเอาสมุดด้วยกันเหรอยังเหรอ
ไม่จะไม่ได้เรียน
เฮ้ยนายเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไรเพื่อน
เราช่วยเก็บไหม
ขอบใจมากขอบใจมากเพื่อน
นายจะไปไหนอ่ะ
เราว่าจะไปห้องอ่ะเฮ้ย นายเด็กใหม่ปะเนี่ย
อืมใช่
อ๋องั้นไปด้วยกันเลยก็ได้นะเขา
เอานายจะไปเรียนเหรอ
ใช่เราจะไปเรียนแล้ว
โอเค มึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแทนนายเหรอ
เออกูชื่อยอน
เด็กใหม่ปะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
จะไปเรียนไหนอ่ะ
มาฝั่งนู้นเลยถึงงานจะถึง
เรียนของครูอะไรอ่ะ
เรียนของครูโคตรเพชรเพชรของครู เออเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็เนี่ย
ไป
เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมไปร่างภาพมานะคะ
นั่งด้วยนะยอง
อืม เออมึงวาดรูปใครอ่ะดูหน่อยดิ
ไม่มีอะไรไม่สวยหรอก
เฮ้ยเอามาดูหน่อยนิดเดียวเอง
เฮ้ยไม่เอา
ขอดูเป็นตัวอย่างนิดเดียวเอง
ยอดยามจะขาด มึงทำอะไรเนี่ย
เออกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจว่ะ
มึงไปซื้อเทปกาวมาติดให้กูใหม่เลย
ก็ได้แต่ว่ากูไม่มีเงินอ่ะยืมเงินมึงก่อนได้ปะ
กูไม่มีเนี่ยมึงไปซื้อมา
เออมายืมก่อน
แม่ง
เฮ้ยนี่มึงวาดรูปกูเหรอ
เออก็วาดมึงแหละก็มึงสนิทกับกูสุดแล้วเนี่ย
แต่มึงวาดกูไม่บอกว่ากูจะได้แอคซะหน่อย
นี่ก็ดีหรอกธรรมชาติดี ขอโทษนะที่ไม่ได้ขอกูก่อนเนี่ย
เออไม่เป็นไรเว้ย
สัตว์เอ้ยทำหน้ากวนตีนอีก
ย้อนมาเล่นบาสกันปะ เออไปเดี๋ยวตามไปแทนไปเล่นบาสกันปะ
เล่นก่อนเลยกูขอทำงานเสร็จก่อนแล้วกัน
เออรีบตามมานะเว้ย เอ้ยไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เอาแล้วมึงกลับไงอ่ะ
ยังไม่มีคนมารับเลย
เอามึงให้กูไปส่งปะ
มันทางเดียวกันไหมล่ะ
ก็บ้านมึงอยู่ไหน
แถวสิงห์นมสดอ่ะ
อืมมันก็ทางเดียวกันกับบ้านกูกูไปส่งได้ไปไหมล่ะ
มันจะดีเหรอเพื่อน
เออดีมึงคิดอะไรมากวะไป ไปส่ง
ไปดิไป จอดหลังนี่แหละหลังนี่แหละ Thank you เพื่อนแล้วบ้านมึงอยู่ไหนเนี่ย
น่าตรงไปแหละสุดซอยก็ถึงแล้ว
ซอยตันเฮ้ยใช่บ้านที่มันปลูกแตงโมปะ
เออเป็นสวนแม่กูเองอ่ะอยากกินแตงโมบ้านกูปะมันหวานฉ่ำๆที่สุดในยโสอ่ะ
เฉยเลย แล้วแบบทำไมกูออกมาตอนเช้าทำไมกูไม่เคยเจอมึงเลย
มึงเจอกูได้ไงกูออกไปโรงเรียนก็เที่ยงละมึงไม่เจอกูหรอก
อ๋อเออก็จริง โอเคเพื่อน ขับรถดีๆเจอกัน
เออเจอกันเพื่อน กูเข้าบ้านแล้ว
ขับรถดีๆนะยอ
อ้าวแทน จะไปโรงเรียนเหรอ
เออใช่เพื่อนจะไปโรงเรียน
ไปด้วยกันป้ากูจะไปโรงเรียนเหมือนกัน
เออไปดิปะ
ใช่ไหม เฮ้ยทางบ้านมึงกับทางบ้านกูก็ทางเดียวกันนะเดี๋ยวกูไปรับไปส่งมึงก็ได้
เฮ้ยดีว่ะขอบคุณนะเพื่อน
ดีเพื่อน
อ้าวทำไมวันนี้มึงปั่นจักรยานมา
เสียดิกูส่งไปซ่อมพรุ่งนี้หลายวันอ่ะกว่าจะเสร็จ
เปิดเทอมวันแรกมึงก็เจิมเลยไง
อืมแล้วมึงจะไปด้วยกันปะ
ไปดิใครจะเดินให้เมื่อย แล้วมึงเอาแตงโมมาทำไมเนี่ย
แม่กูบอกว่าให้เอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนอ่ะ
จะเอาไปหั่นที่ไหน
มึงอยากลองหั่นบ้างเดี๋ยวกูสอน มาดิ จับมีดดีๆจับมีดอีกมือนึงจับแตงโม
อืม
แล้วมึงก็กดลงไป จับไปแน่นๆมึงผ่าลงไป
อ่าฮะ
ผ่าลงไป
ครับเอาแตงโมที่จริงใจมาให้
ขอบคุณนะคะ
เราเอาแตงโมไปแจกเพื่อนปะ เพื่อน
เพื่อนแตงโมมาแจก
มึงแจกเพื่อน
แตงโมไหมเพื่อน
เอาแตงโมไหม เพื่อนเอาแตงโมไหมเพื่อน เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาแตงโม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
ขอชิม
อร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลยเพื่อน ป้อนกูได้ไหม
ป้อน
อย่างเค็ม
กินยังไงให้มันเหลือ มึงอย่ากินให้มันเหลือดิ เอาไปแจกเพื่อนต่อ
เฮ้ยมึงคุยทำอะไรวะ แล้วเห็นไหมเนี่ยว่าทำอะไร มึงข้อนี้ครูให้ซ้อมดนตรีที่ตัวเองถนัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอามาขอยืมได้ปะ
คือยังไม่ได้เอาไปซ้อมมาดิ
มึงเล่นกีตาร์ตอบกูได้นะเว้ยกูใช้สอบเสร็จละ แล้วก็นิ้วจับนี่ จับนี่ เอ้ย ดีๆได้ไหมพ่อ
เฮ้ยระวัง เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เฮ้ย มีคำถามอะมึงว่า ยอดชอบน้ำตาลปะวะ
กูไม่รู้อ่ะ
จอร์จจอร์จหยุดก่อนหยุดก่อน วันนี้เราเลิกเร็วนะเว้ย มึงแบบช่วยพากูไปล้อได้ไหม
มึงจะไปล้อไหนอ่ะ
เนี่ยแถวๆนี้ก็ได้
อืม ไปดิปะ
ปะปะ เฮ้ยมึงจอดทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวกูขอกินข้าวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปล้อต่อ
ป้าครับเอากะเพราหมูกรอบพิเศษจานหนึ่งครับ
ครับผม
เอาอะไรปะ ไม่เอาไม่เอา
ครับหนึ่งจานนะครับ
ครับ
ปกติมึงกินร้านนี้บ่อยเนี่ย
เออจริงๆก็เพิ่งมาได้ไม่นานนี้อะแบบเพื่อนมันชวน
อืมใครอะน้ำตาลหรือเปล่า
ไม่ใช่กูมันจะเล่นบาสด้วยกันนี่แหละ ถ้าไม่อร่อยจริงกูไม่พามาหรอก
อืม
น้องพูดถึงน้ำตาลทำไมอ่ะ
ให้กูเห็นมึงอยู่โรงเรียนด้วยกันบ่อยๆไง
อืมไม่มีอะไรจริงนะ
แต่จะคิดชีวิตทะลุแก่
เออ
น่ากินอ่ะ
มึงแย่งกูกินอีกไหมน่ะ
นิดหน่อยกินได้ไหม
อืมแย่งกูกินอีกแล้วมึงไม่สั่งเองวะ อ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อืมเดี๋ยวสั่งสิ
ไม่
เออป้าครับเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
มาเป็นทอดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอก็กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้แล้วความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ เก็บเอาคำพูดของเธอ มาคิดมา แอบคิดไปเองอยู่อย่างนี้ก็เธอช่างดีแสนดี คำว่ารัก เธอ จะต้องเก็บไว้อีกนานแค่ไหน ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร จะอ ใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับเอาไว้เล่าความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
ฮัลโหลครับแม่แม่เปิดประตูให้หน่อยครับ อ่ะโอเคครับ โทรไม่ติดวะ เอ้านี่คงไม่รับ
น้องใครครับ
ผมเพื่อนแทนครับแทนอยู่ไหมครับ
มันนอนตายอยู่ในห้องน้อง น้องหาแทนเราเข้ามาเข้ามา
ขอบคุณครับ
เป็นไงเสื้อผ้าใส่พอดีไหม
อืมก็พอดีอยู่ก็ขนาดตัวมึง
อันนี้คุณไม่น่าชวนมึงไปล้อเลยว่ะป่านนี้มึงไม่กลับบ้านนอนเพื่อน
อืมไม่เป็นไรเว้ยแต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่ ให้กูนอนบ้าน
อันนี้หมอน ตอนแรกมึงจะไม่มีหมอนนอนแล้วนะเว้ยแต่แบบแม่กูมีสำรองอยู่ไง
เฮ้ยหมอนขิดไหมเนี่ยเป็นหมอนผู้บีที่มีทุกบ้านปะ
แม่จะมีทุกบ้านตอนเด็กๆแม่งกู หนุนตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
มีข้าวไม่ได้มึงไหมเนี่ย
บ้าไม่มี
ยอกยอกยอก
ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
อืมสวัสดี เออมึงมีพี่ด้วยเหรอ
เออมีอยู่ ชื่อปักเป้าชื่อมันดูเป็นยาวแบบนิดหน่อยไม่ต้องไปสนใจหรอก
โอเค
ปัดดีเพื่อน
สวัสดี
จะติดมหาลัยกันไหมวะหนังสือไม่อ่านพากันมาไหว้ขอพร
อ่านหนังสือไม่เข้าหัวก็ต้องวิธีนี้แหละวะ
จะว่าไปพวกเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ เหมือนแบบกูเพิ่งรู้จักพวกมึงเมื่อวานเองอะโอ้ดึงซึ้งว่าเอาไว้ติดมหาลัยค่อยดึงซึ้งได้ปะ
จริงนี่กูว่าจะไปขอพรหลายๆที่อ่ะมันต้องมีสักที่ที่ขลังบ้างแหละวะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เนาะ
มึงจะไปไหนต่อปะ
ไม่รู้ดิกินข้าวไหมล่ะ
กินร้านไหนอ่ะ
แม่ขวัญ
อืมปะ
ไปดิ
มึงพากูเดินรอบพระธาตุหน่อยดิ
อ่ะ
อ้าว
รอยอะไรของมึงเนี่ย
ไม่มีอะไรเพื่อน
มึงตีฆ้องปะ
เออเอาดีกว่า
มันตียังไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้
อ้าวมึงลองตีปะ
เออมึง กูจะบอก
อืมจะบอกว่า
แต่กูไม่รู้ว่าจะบอกมึงทันไหมตอนนี้ คือ กูชอบมึงว่ะ
ฮะ
เออ
มึงชอบกู
อือฮึ
จริงจังไหมเนี่ย
ใช่
ทำไมมึงชอบกู
ไม่รู้ ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอวะ
กูไม่รู้ ถึงแล้วครับ
Thank you มาก เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูนึกถึงแบบตอนที่มึงมาส่งกูครั้งแรกอะ
มึงนึกทำไมวะมันนานแล้วนะเว้ย
เอ้าถ้าแบบติดมหาลัยใช่ไหมมึงก็จะไม่มารับมาส่งกูอีกแล้วอะดิคงจะไปมีเพื่อนใหม่กัน
เออก็ยังไงถ้าคิดถึงกูก็กลับมาหากูบ้างนะเพื่อน
โอเคเพื่อนขับรถดีกลับบ้านละ
เจอกัน
เจอกัน
เฮ้ยแทนมึงเป็นอะไรวะช่วงนี้มึงซึมๆมึงบอกกูกูเป็นพี่มึงนะ
ไม่มีหรอกเลย มึงว่าถ้ากูแบบชอบผู้ชายมึงว่าจะแปลกไหม
มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่ากูแค่อยากรู้ว่าเขาคิดแบบที่แบบมึงคิดกับเขาไหม แค่นั้นแหละ เฮ้ยแทนแทนหรือว่าไอ้คนที่มาวันนั้นเฮ้ยมาตอบก่อนดิ มาตอบก่อน
ปะเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตปัจฉิมปะเพื่อนแทททูมาด้วย เร็ว
เฮ้ย รู้ไหมน้ำตาลจะปรึกษากูนานมากกว่าจะกล้าไปสารภาพกับมึงเนี่ย
อ๋อ ที่อะไรเพราะมึงคบกับน้ำตาล
ไม่กูไม่ได้คบ
อ๋อแล้วทำไมมึงไม่บอกกูเลยเพื่อน
บอกอะไรแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยกูไม่คบ
แล้วน้ำตาลชอบมึงนานยังวะ
ไม่รู้อ่ะแต่กูปฏิเสธไปแล้วไงเพราะกูเป็นคนที่ชอบอยู่แล้ว เออแต่ กูเป็นคนที่ชอบอยู่แล้ววะ
อ๋อ เออโอเค
ใจด้วยวะ
มึงไม่สนิทกับกูเหรอยอดทำไมมึงไม่บอกเรื่องน้ำตาลกับกูเลย
ไม่นะเว้ยกูว่าสนิทกับมึงที่สุดเลยนะที่มึงชอบใครมึงยังไม่บอกกูเลยอะ
กูชอบมึง
ฮะกูแค่ถามเองว่ามึงชอบน้ำตาลเหรอ
ชิบหายละ
กูก็ชอบมึงเหมือนกัน
ฮะตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ เป็นแฟนกันปะ
เฮ้ย ก่อนหน้านี้ทำไมมึงไม่บอกกูเลย
มึงก็ไม่บอกกูเหมือนกันนั่นแหละ
มึงรู้ไหม ไอ้เหี้ยกูอึดอัดมากเลยนะเว้ย กูต้องปิดบังเรื่องนี้ไว้อะ
กูก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ทำให้มึงต้องอึดอัดอะแต่ว่าหลังจากเนี้ยมีอะไรกูจะบอกมึงตรงๆละ ดีไหมครับคุณแฟน
ฮะอะไรนะ
ปะไม่มีอะไรหรอกไปดูคอนเสิร์ตกัน
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจยังหวั่นกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป No และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไป อยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันนั้นรักเธอ ฉันเผลอออกไป